นั่งมองดูต้นไม้ นั่งมองดูสายน้ำไหลผ่านไป ปล่อยใจไปกับลม ผสมความคิดถึงใครบางคน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร คนที่เฝ้ารอ แต่ละคืนทำได้แต่นึกถึงมองดูที่ดวงดาว ก็ละไม้คล้ายดวงตาเธอมีผู้คนมากมาย แต่ใจลึกๆกลับเหงา เหมือนหัวใจรอใครบางคน รอคำว่ารัก รอคนที่เคยผูกพัน ตั้งแต่ชาติปางไหน คงเคยสัญญากัน จึงรอคนมาทำตามสัญญา ที่เคยให้ สวรรค์คงขีดทาง ให้มันเป็นอย่างนี้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันมีเหตุผลของมัน เหมือนหัวใจรอใครบางคน รอคำว่ารัก รอคนที่เคยผูกพัน ตั้งแต่ชาติปางไหน คงเคยสัญญากัน จึงรอคนมาทำตามสัญญา ที่เคยให้ ถึงต้องรออีกนานแค่ไหน จะกี่ชาติภพขอแค่ ได้รักกัน